ค่ะก็ก่อนอื่นเลยท่านที่จะเราจะต้องขอบคุณมากๆก็คือท่านรองเอนะคะท่านสมฤดี จิตจงนะคะซึ่งแนะนำให้พาคณะมาที่นี่นะคะเป็นเป็น เอ่อเรียกว่าเราถือว่าเราได้มาร่วมกัน สร้างเสน่ห์ให้เมืองกาญแล้วก็มาอยู่ในมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำที่กาญจนบุรีด้วยนอกจากนั้นก็ขอบคุณท่านอัครวิทย์นะคะท่าน ผู้ว่า ภูมิภาคภาคกลางของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้และขอบคุณในการที่จะนำกิจกรรมนี้ไปเผยแพร่สู่สายตาพี่น้องชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
โอเค